โดนแล้วยังครับ
อ๋อ ได้สองตัว
กลับตรงไหน
เนี่ยครับ ตรงที่ผมตีเมื่อกี้แหละ
อ๋อ
แปลงนาที่น้ำท่วม
น้ำกำลังขึ้นครับ
เออน้ำมาใหม่ครับผมว่า
มาเยอะเลยครับช่วงนี้ ฝั่งโน้นนะครับ ได้ไปไหมครับ
อะไร
ฝั่งโน้นนะ
ไม่รู้จักครับตรงนั้นมันมีอยู่มุมไหน
อีตรงก่อนยูเทิร์นก็มีครับ แต่ว่าน้ำมันแดงมั้งนะ
อ๋อ มันอยู่ริมถนนใหญ่นี่เหรอ
ครับ
อ๋อ นึกว่ามีเส้นใน
ตรงน้าตีวันนั้นผมก็วันก่อนจัดไปสี่ตัว
ตรงกระท่อมอะนะ
เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้นี่
ครับ ตรงเนี้ยกัดดีกว่าตรงกระท่อมอีก ตรงกระท่อมเมื่อกี้ของผมก็กัดตัวนึง
ได้ไหม
ไม่ได้ไซส์เล็ก
ตัวเล็กนะ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ใหญ่หรอกเป็นปลาช่อนใหม่ปลาช่อนปีนี้นะ
ใช่ครับ แต่ข้างในอ่ะตัวใหญ่เข้าไปยาก เพราะว่ามันมีสระสองสามลูกอยู่ข้างใน เจ้าของเขาไม่ให้เข้ามั้งนะ โอ้โห
โดนแล้วครับ โดนเข้าไปครับ น่าจะไซส์ใหญ่ครับตัวนี้
ไซส์ใหญ่ครับ
ดังตุ๊บเลย
อืม โอ้โห
โอ้โหเจอไซส์ใหญ่เข้าไปจนได้ครับ
<laughs> ยอดครับ
โลแน่นอนตัวนี้ ถึงไหมนะวะ
ครับ
ถึงโลไหม
โลโลโล
เนาะ
โลมีอยู่แล้ว วานก็ตีอยู่ ดันออกมาเฉยไม่ตัวเล็ก ไม่ใหญ่หรอก
ไปไปมามาเอาจนได้
จนได้ตัวใหญ่
ดูครับนะฮะ โลโลอัพแน่นอนตัวนี้ ใหญ่ครับ กัดก็เป็นกบยางหนึ่งเดียวนะครับกบเลื้อย สีส้มนะครับ เข้าไปในปากเลย โอ้โห ตีอยู่สักพักหนึ่งครับพอดีมีน้าแกมายืนคุยด้วยครับคนหนึ่ง มาตีปลาเจอกันก็ตีไปด้วยคุยกันไปด้วยครับ จังหวะคุยกันไปด้วยปลากัดพอดีเลยเนี่ย เป็นร่องนาครับน้ำท่วมแล้วน้ำมันขึ้นมาเยอะพอสมควร นะครับตีตื้อไปเรื่อยก็กัดเองครับ กบยางหนึ่งเดียวจัดว่าเด็ดครับผม